เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบห้า หน้า สองร้อยแปดสิบสอง ถึง สองร้อยแปดสิบหก กุกุระชาดก ว่าด้วยสุนัขที่ถูกฆ่า สุนัขเหล่าใดอันบุคคลเลี้ยงไว้ในราชสกุล เจริญในราชสกุล สมบูรณ์ด้วยสีสันและกำลัง สุนัขเหล่านี้นั้นไม่ถูกฆ่า พวกเรากลับถูกฆ่านี้ชื่อว่าการฆ่าโดยไม่แปลกกันก็หาไม่ กลับชื่อว่าการฆ่าแต่สุนัขทั้งหลายที่ทุรพล จบกุกุระชาดกที่สอง อรรถกถากุกุระชาดก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันวิหาร ทรงปรารภการประพฤติประโยชน์แก่พระญาติ จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า เยกุกุรา ดังนี้การประพฤติประโยชน์แก่พระญาตินั้นจักมีแจ้งในภัททสาลชาดกทวาทสานิบาตก็พระศาสดาทรงตั้งเรื่องนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ทรงอาศัยกรรมเห็นปานนั้นบังเกิดในกำเนิดสุนัขห้อมล้อมด้วยสุนัขมิใช่น้อยอยู่ในสุสานใหญ่อยู่มาวันหนึ่งพระราชาเสด็จขึ้นทรงเทียมรถม้าสินทบขาวประดับด้วยเครื่องประดับทั้งปวงเสด็จไปยังพระอุทยานทรงเล่นในพระอุทยานนั้นตลอดส่วนภาคกลางวันเมื่อพระอาทิตย์อัสดงจึงเสด็จเข้าพระนครราชบุรุษทั้งหลายวางสายเชือกหนังรถนั้นตามที่ผูกไว้นั่นแหละที่พระลานหลวงเมื่อฝนตกตอนกลางคืนรถนั้นก็เปียกฝนพวกสุนัขที่เลี้ยงไว้ในราชตระกูลลงจากปราสาทชั้นบนกัดกินหนังและชนะของรถนั้นวันรุ่งขึ้นพวกราชบุรุษจึงกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่สมมุติเทพสุนัขทั้งหลายเข้าไปทางท่อน้ำกัดกินหนังและชนะของรถนั้นพระเจ้าข้าพระราชาทรงกริ้วสุนัขจึงตรัสว่าพวกท่านจงฆ่าพวกสุนัขในที่ที่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วตั้งแต่นั้นมาความพินาศใหญ่หลวงจึงเกิดขึ้นแก่พวกสุนัขสุนัขเหล่านั้นเมื่อถูกฆ่าในที่ที่พบเห็นจึงหนีไปป่าช้าได้พากันไปยังสำนักของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ถามว่าท่านทั้งหลายเป็นอันมากพากันมาประชุมเหตุอะไรหนอสุนัขเหล่านั้นกล่าวว่าพระราชาทรงกริ้วว่าในว่าสุนัขกินหนังและชนะของรถภายในพระราชวังจึงทรงสั่งให้ฆ่าสุนัขสุนัขเป็นอันมากพินาศมหาภัยเกิดขึ้นแล้วพระโพธิสัตว์คิดว่า ในที่ที่มีการอารักขาสุนัขทั้งหลายในภายนอกย่อมไม่มีโอกาสกรรมนี้จักเป็นกรรมของพวกสุนัขเลี้ยงในภายในพระราชนิเวศนั่นเองก็ภัยอะไรอะไรย่อมไม่มีแก่พวกโจรส่วนพวกที่ไม่ใช่โจรกลับได้ความตายถ้ากระไรเราจะแสดงพวกโจรแก่พระราชาแล้วให้ทานชีวิตแก่หมู่ญาติพระโพธิสัตว์นั้นปลอบโยนญาติทั้งหลายให้เบาใจแล้วกล่าวว่าท่านทั้งหลายอย่ากลัวเราจักนำความไม่มีภัยมาให้แก่ท่านทั้งหลายพวกท่านจงอยู่ที่นี้แหละจนกว่าเราจะได้เฝ้าพระราชาแล้วรำพึงถึงบารมีกระทำเมตตาภาวนาให้เป็นปุเรจาริกะไปในเบื้องหน้าแล้วอธิษฐานว่าใครๆอย่าได้สามารถขว้างก้อนดินหรือไม้ค้อนเบื้องบนเราผู้เดียวเท่านั้นเข้าไปภายในพระนครครั้งนั้นแม้สัตว์ตัวหนึ่งเห็นพระโพธิสัตว์แล้วชื่อว่าโกรธแล้วแลดูมิได้มีฝ่ายพระราชาทรงสั่งฆ่าสุนัขแล้วประทับนั่งในที่วินิจฉัยด้วยพระองค์เองพระโพธิสัตว์ไปในที่วินิจฉัยนั้นนั่นแลแล้ววิ่งเข้าไปภายใต้อาสน์ของพระราชาลำดับนั้นพวกราชบุรุษเริ่มเพื่อจะนำพระโพธิสัตว์นั้นออกมาแต่พระราชาทรงห้ามไว้พระโพธิสัตว์นั้นพักอยู่หน่อยหนึ่งแล้วออกจากภายใต้อาสน์ถวายบังคมพระราชาแล้วทูลถามว่าได้ยินว่าพระองค์ทรงให้ฆ่าสุนัขจริงหรือพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าเออเราให้ฆ่าพระโพธิสัตว์ทูลถามว่าข้าแต่พระจอมคนสุนัขเหล่านั้นมีความผิดอะไรพระราชาตรัสว่าสุนัขทั้งหลายมันกินหนังหุ้มและชนะแห่งรถของเราพระโพธิสัตว์ทูลถามว่าพระองค์ทรงรู้จักสุนัขตัวที่กินแล้วหรือพระราชาตรัสว่าไม่รู้พระโพธิสัตว์ทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพการไม่ทรงทราบโดยถ่องแท้ว่าโจรที่กินหนังชื่อนี้แล้วทรงให้ฆ่าในที่ที่ได้พบเห็นทันทีไม่สมควรพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าเพราะพวกสุนัขมักกัดกินหนังหุ้มรถเราจึงสั่งฆ่าสุนัขว่าพวกท่านจงฆ่าสุนัขที่ได้พบเห็นทั้งหมดเลยพระโพธิสัตว์ทูลว่าก็มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นฆ่าสุนัขทั้งหมดทีเดียวหรือหรือว่าสุนัขแม้ไม่ได้ความตายก็มีอยู่พระราชาตรัสว่าสุนัขเลี้ยงในตำหนักของเราไม่ได้ถูกการฆ่าตายพระมหาสัตว์ทูลว่าข้าแต่มหาราชพระองค์ได้ตรัสในบัดนี้ทีเดียวว่าเพราะพวกสุนัขมักกัดกินหนังหุ้มรถเราจึงสั่งฆ่าสุนัขว่าพวกท่านจงฆ่าสุนัขทุกตัวที่ได้พบเห็น แต่บัดนี้พระองค์ตรัสว่าสุนัขเลี้ยงในตำหนักของเราไม่ได้การถูกฆ่าตายเมื่อเป็นอย่างนั้นพระองค์ย่อมลุอคติเช่นฉันทาคติเป็นต้นก็ชื่อว่าการลุอคติไม่สมควรและไม่เป็นทศพิธราชธรรมธรรมดาพระราชาผู้แสวงหาเหตุและมิใช่เหตุเป็นเช่นกับตาช่างจึงจะควรบัดนี้สุนัขเลี้ยงในราชสกุลไม่ได้การตายสุนัขที่ทุรพลเท่านั้นจึงจะได้เมื่อเป็นเช่นนั้นอันนี้ไม่เป็นการฆ่าสุนัขทุกตัวแต่อันนี้ชื่อว่าเป็นการฆ่าสุนัขที่ทุรพล ก็แหละครั้นทูลอย่างนี้แล้วจึงเปล่งเสียงอันไพเราะกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นไม่เป็นธรรมเมื่อจะแสดงธรรมแก่พระราชาจึงกล่าวคาถานี้ว่าสุนัขเหล่าใดอันบุคคลเลี้ยงไว้ในราชสกุลเจริญในราชสกุลสมบูรณ์ด้วยสีสันและกำลังสุนัขเหล่านี้นั้นไม่ถูกฆ่าพวกเรากลับถูกฆ่าโดยไม่แปลกกันหามิได้กลับชื่อว่าการฆ่าแต่สุนัขทั้งหลายที่ทุรพลบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเยกุกุราได้แก่สุนัขเหล่าใดเหมือนอย่างว่าปัสสาวะแม้ยังมีน้ำอุ่นก็เรียกว่ามูดเน่าสุนัขจิ้งจอกแม้เกิดในวันนั้นก็เรียกว่าสุนัขจิ้งจอกแก่เถาหัวด้วนแม้ยังอ่อนก็เรียกว่าเถาหัวเน่ากายแม้จะมีสีเหมือนทองก็เรียกว่ากายเปื่อยเน่าฉันใดสุนัขแม้มีอายุหนึ่งร้อยปีก็เรียกว่ากุกุระลูกสุนัขฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นสุนัขเหล่านั้นแก่แต่สมบูรณ์ด้วยกำลังกายก็เรียกว่ากุกุระเหมือนกันบทว่าวัฏฐาแปลว่าเจริญเติบโต บทว่าโกเลยยกาได้แก่เกิดแล้วมีแล้วเจริญแล้วในราชสกุลบทว่าวันนะพลูปปันนาได้แก่สมบูรณ์ด้วยสีร่างกายและกำลังกายบทว่าเตเมนะวัชชาความว่าสุนัขเหล่านี้นั้นมีเจ้าของมีการอารักขาจึงไม่ถูกฆ่าบทว่ามยมัสสะวัชชาความว่าเราทั้งหลายไม่มีเจ้าของไม่มีการอารักขาเป็นสุนัขที่ถูกฆ่าบทว่านายังสคัจจาความว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นอันนี้ย่อมไม่ชื่อว่ามีการฆ่าโดยไม่แปลกกันบทว่าทุพพละคาติกายังความว่าส่วนอันนี้ย่อมชื่อว่าเป็นการฆ่าอันทุรพลเพราะฆ่าเฉพาะสุนัขทุรพลทั้งหลายอธิบายว่า ธรรมดาพระราชาทั้งหลายควรข่มพวกโจรพวกที่ไม่เป็นโจรไม่ควรข่มแต่ในเหตุการณ์นี้โทษอะไรอะไรไม่มีแก่พวกโจรพวกที่ไม่ใช่โจรกลับได้ความตายโอในโลกนี้สิ่งที่ไม่ควรย่อมเป็นไปโออธรรมย่อมเป็นไปพระราชาได้ทรงสดับคำของพระโพธิสัตว์แล้วจึงตรัสว่าดูก่อนบัณฑิตก็ท่านรู้หรือว่าสุนัขชื่อโน้นกินหนังหุ้มรถพระโพธิสัตว์กล่าวว่ารู้พระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าสุนัขพวกไหนกินพระโพธิสัตว์ทูลว่าพวกสุนัขเลี้ยงที่อยู่ในตำหนักของพระองค์กินพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าท่านต้องพิสูจน์รู้ว่าสุนัขเหล่านั้นกินอย่างไร พระโพธิสัตว์ทูลว่าข้าพระบาทจักแสดงความที่สุนัขเหล่านั้นกินพระราชาตรัสว่าจงแสดงเถิดบัณฑิตพระโพธิสัตว์ทูลว่าพระองค์จงให้นำพวกสุนัขเลี้ยงในตำหนักของพระองค์มาแล้วให้นำเปรียงและหญ้าแพรกมาหน่อยหนึ่งพระราชาได้ทรงกระทำอย่างนั้นลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ให้ขยำหญ้ากับเปรียงแล้วทูลกับพระราชานั้นว่าขอพระองค์จงให้สุนัขเหล่านั้นดื่มพระราชาทรงให้ทำอย่างนั้นแล้วให้ดื่มสุนัขทั้งหลายที่ดื่มแล้วแล้วก็ถ่ายออกมาพร้อมกับหนังทั้งหลายพระราชาทรงดีพระทัยว่าเหมือนพยากรณ์ของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าจึงได้ทรงทำการบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยเศวตฉัตรพระโพธิสัตว์จึงแสดงธรรมแก่พระราชาด้วยคาถาว่าด้วยการประพฤติธรรมสิบประการอันมาในเตสกุณชาดกมีอาทิว่าข้าแต่มหาราชผู้บรมกษัตริย์พระองค์จงประพฤติธรรมในพระชนกและชนนีดังนี้แล้วทูลว่าข้าแต่มหาราชจำเดิมแต่นี้ไปพระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วให้พระราชาดำรงอยู่ในศีลห้าจึงได้ถวายคืนเศวตฉัตรแด่พระราชาพระราชาได้ทรงสดับธรรมกถาของพระมหาสัตว์แล้วทรงให้อภัยแก่สัตว์ทั้งปวงทรงเริ่มตั้งนิตยภัตเช่นกับโภชนะของพระองค์แก่สุนัขทั้งปวงมีพระโพธิสัตว์เป็นต้นทรงตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ทรงกระทำบุญมีทานเป็นต้นตลอดชั่วพระชนมายุสวรรคตแล้วเสด็จอุบัติในเทวโลกกุกุโรวาทะได้ดำเนินไปถึงหมื่นปีฝ่ายพระโพธิสัตว์ดำรงอยู่ตราบชั่วอายุแล้วได้ไปตามยถากรรมพระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตประพฤติประโยชน์แก่พระญาติทั้งหลายในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในกาลก่อนก็ได้ประพฤติแล้วเหมือนกันครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาสืบต่ออนุสนธิแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในกาลนั้นได้เป็นพระอานนท์บริษัทที่เหลือนอกนี้ได้เป็นพุทธบริษัทส่วนกุกกุระบัณฑิตคือเราแลจบกุกกุระชาดกที่สอง